สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับพวกเราร้านเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผม วันนี้ผมมีรถ
ได้ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วครับ
อ๋อถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วกดถ่ายแล้ว วันนี้นะ ผมมีรถมานำเสนอเพื่อนๆนะครับผม มี Street Bob อันนี้เขาเรียกว่า Harley Davidson Dyna Softail Street Bob นะครับผม มีเปรียบเทียบให้เพื่อนๆ2อย่างระหว่างคลาส Sportster กับคลาส Street Bob ว่ามันแตกต่างกันยังไง อันนี้แฮนด์สูงเท่าไหร่ครับผม
ไม่รู้
ผมคิดว่าประมาณ
2 คืบ
2 คืบแล้วกันเพื่อนๆไปกะเอาเองนะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่โดยประมาณน่าจะ
อันนี้แฮนด์เดิมใช่ไหม
แฮนด์เดิมครับ
แฮนด์เดิม
น่าจะประมาณ10 ถึง 12นะครับผม คันนี้นะครับ
ปังปังปังใช่ครับปังปังทั้งวันเลยปัง
อันนี้นะครับผมเขาเรียกว่า
ก็ติด
ไฮไลท์เด็ดของเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นที่ประตูท่าแพนะครับ
นี่
ต้องมีที่นี่เท่านั้นนะครับ
ใช่
ถ่ายรูปสวยๆพร้อมนกพิราบนะครับ กับรถสวยๆต้องเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองครับผม
อุ้ยขายเก่งขายเก่ง
ใช่นะ สายเก่ง
สัตว์มืออาชีพ
คันนี้นะผมเพื่อนๆมีกรอง Screaming Eagle นะ
เป็นไงละแรงซะด้วย
พร้อมกับท่อ Vance & Hines Short Shot
ช็อตช็อต
ใช่ แต่งกันล้มมาให้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้นะ มีสายหัวเทียน
มีอะไรอ่ะ
Screaming Eagle ด้วย
เบิกใหม่
เบิกใหม่สวยเลย ซื้อศูนย์ไม่มีให้นะต้องเบิกใหม่
ทำไมอ่ะ
ศูนย์เขามาเดิมๆไง
อ๋อเออใช่ถูก
อยากแรง อยากเด่น ไม่อยากโดนขิง ต้องซื้อเพิ่มครับผม
อยากสวยอย่ากลัวแพง
อย่าสวยอย่ากลัวแพงถูกต้อง
อยากแรงอย่ากลัวพัง
ได้
เกี่ยมกันอย่างนี้ไอ้สัตว์อุ้ยลืมต้นครับ
คันนี้นะเพื่อนๆไม่นะผม เข้ามาดูแล้วกล้อง
ใช่ไม่น้อยใช่
นกพิราบ มาอยู่ที่ 15,000นะครับผม คันนี้จัดว่าสวยนะออกมาพร้อมกับโฉมใหม่ไฟหน้าเป็น LED อันนี้
สว่างนู่นถึงโปรตุเกสนู่นน่ะ
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
เชื่อผมดิ
คันนี้นะผมเป็นเครื่อง Milky Egg นะครับผม ถ้าตัวใหม่จะเป็น Milky Egg นะครับ เครื่อง 107 cubic
เดี๋ยว อธิบายเขาด้วยบางคนเขาไม่รู้ มิกเอคืออะไร
Milky Egg คือ อะไรอะ
อ้าวคืออะไรกูถามมึงเนี่ย
Milky Egg นะครับผมมันจะเป็นโฉมใหม่เครื่องเนี่ย ถ้าเป็นโฉมเก่านะครับผมมันจะเป็น twin cam คือ Evolution แต่ตัวเนี้ยมันเป็นโฉมใหม่ฮาร์เลย์เขาพัฒนามาใหม่นะครับผมเป็นเครื่อง Milky Egg เพื่อให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยดีขึ้น ขี่ง่ายขึ้น ไฮเทคขึ้นนะครับผมโดยประมาณ
แล้วมันตัวเดียวกับ ST อะไรมันไหมไม่ใช่ใช่ไหม
คนละอย่างครับใช่
คนละอย่างปีนครับปีนปีนปีนเลยปีน
ไฟแดงเขาเยอะช่วงนี้
ปีน ปีน
เรามาดูคันต่อไปกันดีกว่าโฟตี้
ปีนครับปีนด้วย
นะครับผม
ใช่ปีนยาวไปเลยปีนยาวไปเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยม คันนี้นะครับโฟตี้ปี 2020 นะครับ
ไม่เอี่ยม
ใหม่เอี่ยมกิ๊บ ดูสีได้นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆแล้วกล้องดูความเงาครับ
อันนี้แมลงวันกับยุงก่อนลื่นหัวแตกนะสิขนาดนี้ถูให้ตายเถอะ
นี่ เคลือบมาอย่างดีว่างั้น
โอ้โห อย่าให้จับเดี๋ยวหัวแตก
อุ้ยลื่นเลยเดี๋ยวอย่า
ยัง
อันนี้นะครับกองไอเลเนสนะเพื่อนมีของแต่งเป็นกองไอเลเนส ท่อ Vance & Hines Competition 2 ออก 1หายากอยู่หาได้แต่หายาก
หาได้อยู่ไหมตอนนี้ หาได้แต่หายาก
ใช่แต่ว่าตัวนี้เป็นโฉมเก่านะเพื่อนถ้าโฉมใหม่นี่จะเป็นเหมือนในตัว Iron ในคลิปก่อนนะครับเพื่อนๆลองไปหาดูกันเอาเองเนาะ ใช่คันนี้นะครับผมปี 2020 เลขมาอยู่ที่ 8,000 สวยจัด พร้อมกับกล่องจูน Fuelpak FP3 นะครับผมคันนี้เสียงท่อจะนุ่มๆเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ฟังทีละคันดีกว่า
ทีละคันทีละคัน สตาร์ทหลายคันเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่าพ่อเอา
ใช่มาดูคันนี้เลย คันนี้นะครับผม Harley Davidson Sportster 48 นะครับผมปี 2019 นะเพื่อนๆคันนี้ได้ท่อ Vance & Hines Short Shot นะครับผมกับกองเปลือยแต่งนะ โอ้ยถือว่าสวยอยู่นะ คันนี้นะครับผมที่เซอร์ไพรส์เลยนะครับผมคือไมล์เนี่ย เขาจะ 2,600 เอง
ไม่2,000
โอ้ยหาได้ที่ไหนอ่ะ
ซื้อมาจอดชัดๆ
นะ ซื้อมาจอดนะครับผม แถวนี้คือรถเขาเยอะรถเขาเยอะรถเขาเยอะ
ปีนยาว อาจจะปีนอีกแล้วครับก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ไฮไลท์เด็ดนะครับคลิปนี้ไฮไลท์เด็ด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับปีนก่อน
อยากซื้อรถต้องบีบแตรนะครับผม
ใช่ หากซื้อรถต้องบีบแต่
เอาล่ะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาฟังเสียงของแต่ละคันกันเลยดีกว่านะ
เฮ้ยเดี๋ยวกุญแจ
กุญแจอยู่ที่รถแล้วครับผมกุญแจนี่ไงนี่ไง
ไหน โอเค ไม่ใช่อ๋อใช่กุญแจ
ถูกต้องแล้ว คุณนิวสตาร์ทรถให้เพื่อนฟังเสียงนะครับ
เรารู้จักฮาร์เลย์ไหม
Harley Davidson
ไม่
สตาร์ทอยู่ตรงไหน
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
ใช่เพื่อนๆต้องเปิด off run ก่อนนะ ลองแพนเข้าไปใกล้เลยครับ
ไม่รู้จะได้ยินเสียงพูดผมหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมก็บอกว่า คันนี้ไม่โหวกเวกโวยวาย
ใช่เสียงเขาจะนุ่มๆนะไม่โวยวายเพราะๆเลย ดูความสวยใสของตัวเครื่องนะครับ ให้เห็นกันทุกจุดเลย ใสทุกจุดนะครับ ตัวเครื่องนะครับ พักตรงพักเท้าล้อซี่หน้าซี่หลังนะครับ ดูกล้องแพนมาครับ ไง สวยๆดูๆนิ่มๆเลยครับ อันนี้เป็นสปอร์ต Street Bob นะ
ดับเครื่องก่อน
ดับเครื่องก่อนต่อไปเรามาฟังเสียงของ Sportster 48 นะครับผมอันนี้ท่อเป็น Competition นะครับเสียงมันจะนุ่มจะพอแค่ไหนเรามาฟังกันนะเพื่อนๆ
แย่อยู่ไหนวะ นี่แต่ผมชอบเสียงตรงนี้นะ
เพราะครับผมชอบเสียงเขานุ่ม ออกมาเป็นลูก เสียงเขาจะเดินท่อเลยนะเพื่อนๆความสวยใสของตัวเครื่องได้เลย มาดูขอบโช้คหน้าได้เลยครับตรงนี้นะความสวยใสนะครับ ฝั่งนี้ได้เลยเพื่อน เป็นไงดูฝั่งนี้ สวยที่มีพักเท้าแต่งให้แล้วนะครับ พักเท้าแต่งฮาร์เลย์เดวิสันเลยนะครับ สวยๆเพราะเลย ไปดูสตาร์ทฟังคันนี้ต่อนะเพื่อนๆไฮไลท์คันนี้
ไฮไลท์เลย
Vance & Hines Short Shot
ข้างบ้านรักมากชอบแบบนี้ เอาละ
เครื่องเป็นเย็น ขาที่ ขานี่ทำไฟท้ายมาแล้วนะเพื่อน มีท้ายสั้นด้วยนะครับ โทษครับมีท้ายสั้นด้วยครับ ท้ายสั้นได้เลย
รู้เลย
มีท้ายสั้นด้วยนะ ไง สวยนะครับความสวยงามเพื่อน ดูที่คอนโซลนะครับสวยๆมีคอนโซลสวยยางสวยนะครับ ความเงาๆนะไฟหน้า LED แล้ว ใช่
โอเค
เรามาฟังเรื่องราคาของรถ3คันนี้เลยดีกว่า
อันนี้เท่าไหร่เอาของคันนี้ก่อน
คันนี้นะผม Harley Davidson Softail
Softail
Street Bob นะครับ ผม
Street Bob ด้วย
ปี 2020 นะครับเลขไมล์
ใหม่กิ๊บ
15,000 พร้อมของแต่งนะครับผมคันนี้ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 719,000 บาทครับผม สำหรับใครนะครับสนใจทักเข้ามาได้
แล้ว มีไหมโปรโมชั่นถ้าแบบดูจาก YouTube แล้วบอกว่ามาจาก YouTube ครับอะไรเงี้ยหรือว่ามาจากเพจครับอะไรเงี้ย
เพื่อนๆหลายคนชอบถามคำถามนี้
นี่
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับผมถ้ามาจากคลิป YouTube อยากจะซื้อรถจากคุณหมูเจนไบนะครับผม ผม service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี
ฟรีน้ำมันเต็มถังไหม
น้ำมันเต็มถังด้วยช่วงนี้น้ำมันแพงผมจัดให้เต็มถังเลย
เต็มถังด้วย สุลต่านพี่นี่สุลต่านนะเนี่ย
service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะครับผม
โอ้โห
ต่อไป
ราคา
ราคา 719,000 บาท
719
ใช่สภาพนี้หาได้ที่ไหนมือหนึ่ง 900,000 กว่ายังไม่ได้ของแต่งเลย
อ่ะ
อันนี้มือสองสภาพกิฟของแต่งเต็ม 700,000 นิดๆ
719ราคาน่ารัก คันนี้อ่ะ
คันนี้นะผม Sportster 48 นะเพื่อนๆปี 2020 มีท่อ
ท่อ
Competition กองแต่ง Ironhead กล่องจูน Fuel Pack
ก็ครบเซ็ตท่อกล่อง
ครบแล้ว เติมน้ำมันขับได้เลย ร้านเราตั้งขายที่ 569,000 บาท ผมอยากจะบอกเพื่อนนะ
569
ใช่ราคานี้ไม่แพงนะครับพร้อมของแต่งอีกอย่างเครื่องเป็น Evolution Sportster ใหม่เขาไม่ผลิตแล้วนะ
ตัวใหม่จะเป็นที่ผมเรียกว่า Revolution
Sportster S Revolution Sportster S ตัวนี้ผมแนะนำเก็บแน่นอน คันนี้นะเพื่อนๆไมล์ 2,000 กิโลนะ ของแต่งก็ถือว่าครบ
แต่นี้ไม่มีกล่อง
สีเทา ไม่มีกล่องครับ
มีแค่ท่อกรอง
ใช่มีแค่ท่อกับกล่องจิโกกิโลเดียว
จิโก ตรงจิโก
ร้านเราตั้งขายอยู่ที่ 559,000 บาท
559โปรโมชั่นเดิม
559โปรโมชั่นเดิมครับ
น้ำมันเต็มถังพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่อง
ถูกต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดนะครับผม ชอบคันไหนถูกใจคันไหน ทักมาสอบถามกันได้ครับ ทักโทรได้
สะกิดมา
สะกิดมาใช่ ก็ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ 092-249-8978 นะครับผม ผมหมูเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสองยินดีรับสาย 24 ชั่วโมง คุณพร้อมซื้อผมพร้อมขาย เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า
โทรมาไม่รับ เดี๋ยวโทรกลับให้ด้วยเอานี่ค่าโทรศัพท์แพงช่วงนี้
เดี๋ยว <laughs> โทรมาไม่รับเดี๋ยวโทรกลับครับผม
โทรกลับด้วย
สำหรับใครที่สนใจอยากติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพจเจนไบค์มอเตอร์ไซค์มือสอง
เราไม่ยูทูบเบอร์ดูนี่ดู
อ่ะเชิญ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างบนนี้ นี่
คนนี้นะอยู่ตัวแถวนี้ครับเดี๋ยวขึ้นไปให้นะครับ
อยู่นี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่ กูเลียนแบบเข้ามาแหละไม่มีอะไรหรอกอยากพูดเฉยๆ
<laughs> โอเคแต่วันนี้ก็ขอลาย่าลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ
นะครับ